ก่อน แซ่บเวอร์
อะไรจะสางเนี่ย ก้อนเนี่ย
สังกะตัง หมามันเป็นสังกะตัง
ของพี่เหรอ
ว่า
น่ารักเนาะ
ยังมอง
สวัสดีครับผมชื่อมังกี้พูดก่อน สวัสดีครับผมชื่อมังกี้ชอบกินกล้วยปิ้งไอ้กินกล้วยฉาบมังกี้กินกล้วย อ้าว นั่งลงอ้วนนั่งลงอ่ะพี่หนวดกินไหม พี่หนวดกินกล้วยไม่เป็นมังกี้กินกล้วยเป็นเพราะว่ามังกี้เป็นมังกี้ อ้วน นั่งลงอ้วนนั่งลง เออ สวัสดีครับก่อน